โอ้ย โอเคมาก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็มาอยู่กับ Dead Island 2 นะครับวันนี้ ก่อนที่เราจะไปทำภารกิจหลักกันนะครับก็คลิปนี้ผมจะน่าจะมาหาอาวุธก่อนนะครับก็เดี๋ยวค่อยไปเล่นในเรื่องต่อนะครับจาก part ที่แล้วครับผม ก็เดี๋ยวขอหาอาวุธนิดหน่อยในนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าใน map นี้มีอาวุธตรงไหนหรือเปล่านะครับก็ติดตามชมในคลิปนี้ได้เลยก็อยู่นั่นแหละโอเค let's go แล้วเปลี่ยนแผนใหม่ อะไรอยู่เนี่ย โอ้โหทางลงดีๆมีไม่ลงวะ ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่า ทำภารกิจหลักก่อนแล้วกันนะครับพูดต้นคลิปไปขอรีนะครับรี ลองฟิลใหม่โอเคสวย โอเคครับไป
Call me a believer. This place is unnatural.
I know.
Speakers weird, energy weirder, and then there's that sound.
You heard it too.
Also, talk to a weird lady.
In your head?
Not exactly. Grace, when everything went down, did you see portals open to a, like, kaleidoscope type realm?
No, but this place, it's special. I've mapped it all out. Strange things have always happened here.
Didn't happen enough to cancel the festival over.
I warned them. They called me crazy. Now they're dead.
Portal Girl knows more about the beat, but our connection's weak. Needs a stronger one. We need the main stage.
No, it's still there. It wants me, and it's getting stronger.
More reason for me to go there and silence it for good.
Head through the Eco Village, but it will be waiting. Over and over, when they finally got
ไปครับ พร้อมลั่นครับ ไปทางไหนโอเคมาทางนี้ ขอดูแผนที่ก่อนนะ โอเค เฮ้ยแต่ผมว่ามันน่าจะเชื่อมต่อกันนะผมว่านะทุกคน นะเฮ้ยโชค
Grace don't seem the type to back down easy,
ดีนะ จริงด้วย
but this beat has her shook.
คืออะไรอ่ะ
Can't underestimate it.
ได้ของเล่นใหม่ลองปาดิ ผึ้งเหรอ อุ้ยแล้วก็เจ็บอุ้ยเท่นะ เราเจ็บด้วยปะเฮ้ยเราไม่เจ็บ ทางเดียวกันที่เราต้อง ไปนะทุกคนนะ
Eco Village, eh?
แต่เมื่อกี้เราต้องมารับ quest ก่อนโอเคผมไม่ยืนก่อนตั้งนาน
This way then.
เฮ้ยอย่าฟาดกูดิ บังอาจนักนะพวกมึงเนี่ยบังอาจนักนะ เปิดได้พี่จะไปน้องพี่จะไปขอโทษด้วยนะอ้าว เอา โอ้โห แล้วก็ไม่บอกว่ากดข้างใน เข้าใจไหม ขวามือเราเหรอ ฟักห้องอะ เชื่อมปะฟักห้องหนึ่งต้องมี หนึ่งอะ รอดนะรอดโอเค แอะ รอดเอ๊ะอะไรวะ อันเนี้ยเฮ้ยไม่มีได้ไงวะ นอนสบายเลยเจ๊นี่ ข้างในนี้เข้าได้ไหม สักมุมหนึ่งสักมุมหนึ่ง
Ugh.
มีอะไรวะเนี่ยทุกคน เฮ้ย ทุกคน อาวุธแน่แล้วเราต้องทำยังไงนะมีซอมบี้ไหมเนาะในนี้
What's up?
What's up
Paint's not settling right?
เดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวอันนี้เราค่อยว่ากันผมว่าน่าจะเป็นของเทพๆแน่ๆเลย ของแบบว่าเท่จัดเท่จัดอะ ไปหา ในนี้มีอะไร เฮ้ย อย่าเยอะอย่าเยอะ มีอะไรไหมไม่มีอะไรแล้ว คนเชื่อบ้าว่าอะไรเนี่ยอุ้ยหิวเวยเนี่ยกูยังไม่ทันจะเปิดประตูเลย กูยังไม่ทันจะเปิดประตูเลย เชี่ย เล่นงี้เลยวะ เนี่ยซอมบี้เป็นอย่างเงี้ยแหละ มันตลกไง มันใช่เรื่องไหมล่ะ ฮะ มันใช่เรื่องไหม ใช่เรื่องไหมฮะ หรือเก็บของหลบไปดิ เฮ้ยมันใช่เรื่องไหมล่ะ ไปดีกว่า Let's go Let's go cutscene กูก็นึกว่าเขา cutscene โอ้ย เล่นคอดีกว่าวะ น่ากลัวรู้สึกจะน่ากลัวน่ากลัว เสียงอะไรอ่ะ
Whoa!
เพื่อ
Nice moves, genius.
อะไร มาดิมาดิวะ เปิดประตูไม่ได้ นะฮะ
Not good. That haywire turbine's pumping out too much power.
มาดิ
Gotta shut it down.
มาดิ อะไรไปไหน มาดิอ่ะฮะ แล้วกูต้องทำยังไง อ๋อต้องมาตรงนี้ให้ซอมบี้โดนปั่นอ๋อโอเคโอเคโอเค มานี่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 ตามพี่ไปน้อง
Stupid! Don't get so close!
เออ 4% แล้ว 4% แล้ว มานี่มานี่พี่อยู่ทางนี้เนาะมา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 
Knock enough zombies in there, it might just jam that thing.
แน่อันแน่ตามพี่มาตามพี่มาตามพี่มา เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะเฮ้ยไม่เข้าไอ้นี่กันนะ โอ้ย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 กูจะโดนปั่นกูจะโดนปั่น เอากูออกไปไอ้เหี้ยโดนปั่นด้วยเลยทุกคน ทางนี้ก็ได้เหมือนกันเหรอ มานี่มานะมานี่ โอ้ย เล่นยากจังวะ มาเอามีดเอามีดเอามีดถือมีดถือมีดง่ายกว่าถือมีดง่ายกว่า ได้มองเห็นจะได้มองเห็น ไป เออ มาที่ไหน มา มา เอ้ ไป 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 เข้าไป เข้าไป เออไอ้ถอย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 โอเค มาได้ 25% แล้ว ไป เข้าไป ไป เออ อย่ามาจับกู ไป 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 ถอย ถอย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา
Oh, sorry, friend.
กูมาทำไมเนี่ยตัวเมื่อกี้ โอ้ย โอ้ย กูจะแตก โอ้ย เยอะเกินไปแล้ว โอ้ย กูไม่เห็นมึงอ่ะ มึงเกิน มึงก็ทำกูเกินไอ้เหี้ยกูแค่ไม่เห็นมึงแค่เนี้ยอุ้ยโดนอะไรอ่ะ โดนอะไร เจ็บเลย เดี๋ยวต้องฮิวเลือดก่อน ไม่ไหวละ เจ็บ เจ็บเกินละ โอเค เอาเลือดมาให้พี่น้อง ไป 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 ตีกูเจ็บจังวะพวกมึงเนี่ย ไป ไป เข้าไป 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 เข้า เข้าไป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  เข้าไป เข้าไปเข้าไปเข้าไป เข้าไปอยู่วะ เข้าไปอยู่วะ เข้าไปดิครับ มาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว โอ้ย มันมาอีกแล้วไอ้เหี้ยไป มา54เหรอ54ไปเข้าไป
Hey, at least it was quick.
ไปเข้าไปดิเข้าไปดิเข้าไปดิเข้าไปเข้าไป ออกมาออกมา เฮ้ยมันยังไม่แตกเหรอวะ วิเดี๋ยวเสียซอมบี้กูหมด โอเค ไปไป ไป เข้าไป เข้าไปอีกหนึ่งนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยว กูรู้แล้วกูรู้แล้วแป๊บนะแป๊บนะ โอเคทุกคนผมรู้แล้วต้องทำไง เดี๋ยวกูโง่ตั้งนานเจอแล้วทุกคนมา ไป ตรงโน้นไปตรงนู้นไปตรงนู้น เออโอ้โหกูโง่ตั้งนาน เสียงอะไรวะ
Well, that was disgusting.
ทีเดียวรู้เรื่อง ทีเดียวรู้เรื่อง
Time to get moving.
โอ้เก็บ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 มันจะพัดกูอีกไหม โอเคสี่กล่องน่าจะพอละเดี๋ยวเราไปใช้อันนี้ฮิวเลือดเอา Let's go ครับ Let's go อะไรอยู่เนี่ยสยองจังอะ โอ้ยเข้าคาสินอย่างนี้แปลกๆ รอยสักมันเท่ยังวะ อะไรวะ คืออะไร ตัวอะไร ตัวใหม่หรอ เฮ้ย ตัวใหม่หรอ เอาแล้วไงบูโน่มึงไม่เห็นหรอบูโน่ บูโน่ มึงจะโง่ไม่ได้นะน้องเอ้ยเพื่อน มึงยังไงอะ ยังไง มึงเห็นไหมข้างหลังมึงมีฟอร์มอะ โอ้โหตัวอะไรตัวใหม่ อะไรวะน่ะ น่ากลัวยังอะ บูโน่มึงไม่ตกใจหน่อยเหรอ เคแม่งไม่ตกใจเลยเท่เกินหน้ามันจะขึมไปไหนวะ โอ้โหนี่ตัวอะไรเนี่ย เรียกเพื่อนได้ด้วย
You can talk?
อะไรอ่ะเอ้าแล้วมันไปไหน
How is this fair?
มันมาจับกูปะเนี่ย ชิบหายแล้วไงจริงๆมันไม่เข้า ใช้อะไรยิงเข้าอ่ะ กระสุนปืนเข้าเปล่าวะ ใจเย็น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 โอ้ย เดี๋ยวดิเอ้าทำไมเป็นอย่างนี้วะเนี่ย เดี๋ยวมันต้องเล่นยังไงอ่ะงงว่ะ เหี้ยอะไรเดี๋ยวโคตรแรงเลยเค บอกแล้วปืนนี้ทำอะไรมันไม่ได้อ่ะ ใช้ลูกซองว่ะทุกคนนะ รอบก็ไม่ได้อีก กระสุนชักแม็กอีกกูจะบ้า มันได้แค่หมื่นว่ะทุกคนนะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ อย่าเพิ่งมากวนพี่น้องเดี๋ยวต้องมาเล่นข้างในนี้แป๊บนึง ไปดูของข้างในก่อนเผื่อมีอะไรช่วยกูได้บ้าง มีอะไรช่วยกูได้บ้างวะเนี่ย นอกจากมึงวิ่งเข้ามาหากูเนี่ย หืม มันอยู่ไหนวะ เอ้ยทำไมไม่ให้โอกาสกูตีมึงบ้างเลยอ่ะตีกูคนเดียวเลยโอ้โหกูแตกโอ้ โอ้ยแล้วกูเป็นอะไรกูทำอะไรไม่ได้เลยเมื่อกี้อะ ทำอะไรมันไม่ได้เลยจริงๆนะเมื่อกี้ ไหนลองเจอกูหน่อยดิฟอร์มกับฟอร์มอ่ะมาดิได้ข่าวว่าโหดนักโหดหนามึงอ่ะ ไหวกูป่ะ ไหวกูป่ะล่ะไหวกูแม่งมีตัวใหม่เหรอโอ้โหกูเบื่อว่ะแม่งเอ้ย แล้วฟอร์มกูหมดหลอดอย่างนี้ทำยังไงอ่ะเก็บยังไงอ่ะ กูจะเก็บยังไงอ่ะ มีปืนอะไรช่วยกูได้บ้างวะเนี่ย ใจเย็นนะใจเย็นนะ โหแม่งมีสองตัวเฮ้ยให้ อีนี่ก็ อะไรนักหนากูนักหนาเนี่ย เจ็บป่ะวะมันเจ็บไหมทุกคน กระสุนนี้ผมไม่มั่นใจเลยว่ามันเจ็บได้ไหมอ่ะ ต้องทำยังไงวะเดี๋ยวดูก่อนดูก่อน มึงพ่นเนี่ยอย่าพ่นใส่กูอย่าพ่นใส่กู มึงมาอีกแล้ว ใจเย็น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  ขอตีนี่เอาอันติก่อน แม่งเอ้ยกูเรียกอันติตอนนั้นอะ โอเค โอ้ยไอ้อะไรอะ กูถอยก่อนละอย่างแรกกูถอยก่อนเลย ถอยมาตั้งหลักก่อนเลยกู ไฟก็มีผลอยู่นะ ปืนกลผมเนี่ย แม่งหายตัวอีกแล้ว เจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่ เฮ้ยเกือบโดนกูไอ้เวนะ เราต้องยิงช่วงตอนที่มันกำลังขึ้นพอดีทุกคน เราต้องยิงช่วงนั้นนะเว้ย เห็นปะ คือเราต้องยิงช่วงนั้นจริงๆทุกคน เนี่ยช่วงนี้ โอเค ชื่อกระสุนหมดไวเกิน อุ้ยไอ้เหี้ยโผล่มาจากไหนอะมึงอะ เอาไป ตามกูเป็นว่าเล่นเลย แค่ตัวไหนวะเนี่ยตัวไหนวะเนี่ยไอชิบหายตัวใหม่ ไอตัวเลือดน้อยอยู่ไหนวะ วิ่งเร็วๆดิบูโน่มึงไม่วิ่งวะเป็นอะไรอ่ะ ไอตัวเลือดน้อยไอตัวเลือดน้อยไอตัวเลือดน้อยแต่กูจะแตกก่อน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 ไอ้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  อย่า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  ใจเย็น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  โอเคแตกหนึ่งได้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 หนึ่งเฮ้ยเฮ้ย แล้วผมจะฆ่าอีนี่ได้ทำยังไงยังไงทำยังไงทำยังไงทำยังไงสองหน่อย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  มึงหายแล้วมึงอยู่ไหน มึงโผล่มามึงโผล่มา มึงอยู่ไหนวะ ไหนมาดิให้มันเลื่อนเหลือครึ่งนิดนึงแล้วกูวิ่งหนีเอามา แตกน้องแตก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  ไปไหนแล้ววะ แตกวะ ไอ้ชิบหายกระสุนหมด
Big as you are, you all die the same way.
เย้ เย้ทุกคนผมชนะแล้ว
Talking zombie can clone itself and knows when to retreat.
ทีหลัง ไม่เอาแล้วแบบเนี้ย เหนื่อยชิบ หายเลย
That thing's gonna be a problem.
เอาปืนกูกลับมาเอาปืนกูกลับมาเดี๋ยวโคตร แปลกแปลกแปลกไม่มี
You're not gonna just open for me, are ya?
แล้วกูจะไปยังไง จริงไหม นั่นไงกูว่าแล้ว ไม่มีผิด ว้ายคาตานะเนอะ คาตานะเนาะ อันนี้เก็บไว้
That'll do it.
คำถามคือ กูนึกว่าไม่มีกล่องเก็บของให้กูแล้ว อันนี้ปลอดภัยอันนี้ปลอดภัย โอเค อะไรใหม่อะไรใหม่ ค้อนตีอ๋อเฮ้ย work นะ โหเหลือหลายอย่างมากเลยทุกคนที่เรายังไม่ได้น้องเนี่ยฮะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ งั้นเดี๋ยวค่อยไปตรงนู้นต่อนะทุกคนนะ ก็ อ๋อมันเปิดแล้วนี่ว่า เดี๋ยวค่อยมาต่อ EP หน้านะครับทุกคนแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วเดี๋ยวผมขอกลับไป เอาอาวุธเก็บก่อนเดี๋ยวมาเริ่มตรงนี้ใหม่นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย See you again.